รถไฟตู้นอน เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ส่งเข้ามาจากคุณต่ายค่ะ คุณต่ายเล่าว่า เหตุการณ์นี้ผ่านมาเป็นปีแล้ว แต่ก็ยังจำได้ไม่เคยลืมค่ะ วันนั้นเป็นวันที่เรากับแฟนจะต้องเดินทางกลับบ้านของแฟนที่ภาคใต้ โดยนั่งรถไฟตู้นอนเที่ยวกลางคืน แฟนเราจองตั๋วรถไฟไว้ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นตู้ที่3จะอยู่ช่วงหัวขบวน รถไฟออกเวลา 6 โมงเย็น พอเราขึ้นรถไฟหาที่นั่ง วางกระเป๋า ทำอะไรเสร็จ สักประมาณ 6:45 บริกรที่รับผิดชอบตู้นอนของตัวเอง ก็จะมาปูเตียงให้ สำหรับคนที่เคยขึ้นรถไฟตู้นอน คงจะพอนึกออกว่ามันจะมีเตียงบนกับเตียงล่าง แล้วเวลานอนจะมีม่านปิดเตียงไว้ เวลาคนเดินผ่านไปมาจะได้มองไม่เห็น พอปูที่นอนเสร็จ เราก็นั่งคุยเล่นกับแฟนที่เตียงล่างกันไปเรื่อยๆ จนเวลาเกือบๆจะเที่ยงคืน เราเริ่มรู้สึกง่วง เลยบอกแฟนว่า ง่วงแล้วขึ้นไปนอนก่อนนะ คือเรานอนเตียงบนค่ะ เราก็ขึ้นไปที่เตียงด้านบน แต่เราก็ยังไม่นอน นอนอ่านการ์ตูนเล่นมือถือไปเรื่อยเปื่อย พอดูเวลาอีกทีก็เที่ยงคืนครึ่ง ในตอนนั้นทุกๆตู้ปิดม่านนอนกันหมดแล้ว รวมทั้งได้ยินเสียงกรนของแฟนเราจากด้านล่างอีกด้วย เราเลื่อนม่านเปิดช่วงหัวมาถึงคอ กับช่วงขามาถึงเข่า เพื่อให้แอร์เข้ามาจะได้ไม่ร้อน เพราะเราเป็นคนขี้ร้อน เรานอนตะแคงหันหน้าออกไปทางม่าน ก็คือฝั่งทางเดิน เราก็นอนมองตู้ มองไฟไปเรื่อย กำลังจะเคลิ้มหลับ อยู่ๆ จากไฟที่เป็นสีขาวนวล ก็กลับกลายเป็นไฟสีเหลืองๆ แล้วก็กระพริบกระพริบ 3-4 ที ไอ้เราก็ เฮ้ย ไฟเป็นไรวะ แล้วจากนั้นก็ได้ยินเสียงฝีเท้าคนวิ่งมาจากประตูฝั่งปลายเท้าเรา วิ่งอย่างเร็ว เราเห็นเลยว่าเป็นผู้ชายแก่ๆ ตัวผอมๆ ดำๆ วิ่งตรงเข้ามาหาเรา แล้วกระโดดขึ้นมาคร่อมขาเราไว้ และหัวเราะ ในตอนนั้นคือรู้เลยล่ะว่าโดนเขาแล้ว เราก็ดิ้นดิ้นดิ้น แต่ก็ไม่หลุด เราเลยหลับตาลง นับ 1 2 กะว่าพอถึง3จะสะบัดตัวแล้วลุกขึ้นเหมือนทุกๆครั้งที่โดนผีอำ แต่เชื่อไหมคะ เขานับตามเราค่ะ เรานับไปจนถึง10 เขาก็นับตามเราอีก แล้วก็หัวเราะเหมือนสะใจมากๆ แล้วสักพัก ผียายป้ามาจากที่ไหนอีกก็ไม่รู้ ตัวใหญ่มาก เห็นเป็นเงาดำๆ กระโดดขึ้นมานั่งทับตรงหน้าอกเรา แล้วก็หัวเราะพร้อมกันกับผีตาแก่ ทีนี้เราเริ่มกลัว ไม่เหมือนผีอำที่เคยเจอ เลยสวดอิติปิโส แต่ปรากฏว่า ผีป้านี่มันร้าย มันสวดตามเลยค่ะ ตอนนั้นยอมรับเลยว่ากลัวมากๆ ไม่เคยเจอผีสวดมนต์ตามแบบนี้มาก่อน เราก็พยายามดิ้นดิ้นเพื่อให้หลุด พยายามที่จะเรียกแฟน แต่ก็ไม่เป็นผล เราเลยต่อด้วยบทชินบัญชร คือสวดผิดสวดถูกก็สวดไป แต่ผีป้านั่นก็ยังสวดตามได้อีก แถมสวดแซงเราไปอีกต่างหาก เรานี่แบบไม่ไหวแล้วนะ เอาไงดี พอจะหันไปเรียกแฟนที่นอนอยู่เตียงล่าง คราวนี้มาอีกค่ะ เป็นผู้ชาย น่าจะเป็นเด็ก แต่มาแบบหน้าโล้นๆ คือไม่มีตา ไม่มีจมูก ไม่มีปาก ไม่มีคิ้ว กำลังยืนเกาะอยู่ข้างๆเตียง เห็นแค่มือกับหัวโผล่ขึ้นมา อันนี้คือพีคสุด น่ากลัวมาก ภาพติดตาสุดๆ คือเป็นการโดนผีอำที่โหดร้ายมากสำหรับเรา พยายามดิ้นแค่ไหนก็ไม่หลุด ได้ยินแต่เสียงหัวเราะของผีป้ากับผีลุง แล้วสักพัก ไอตัวเด็กที่ไม่มีหน้ากับผีมนุษย์ป้า ก็หายไปซะเฉยๆ เหลือแต่ผีมนุษย์ลุงตัวเดียวที่ยังนั่งคร่อมเป็นเงาดำๆอยู่ พอเราเหลือบมองดูเตียงอื่นๆ ก็กลับกลายเป็นผ้าขาวห่อศพไว้ ทุกเตียงเลย ตามมาด้วยเสียงร้องแบบเจ็บปวดทรมาน ทั้งเสียงของเด็กและของผู้ใหญ่ปะปนกันไป ตอนนั้นคือเราทั้งกลัวและก็ทั้งเหนื่อยสุดๆ หันกลับมามองที่ปลายเท้าตัวเองอีกที ก็ยังเจอผีมนุษย์ลุงนั่งคร่อมอยู่เลย เราเลยคิดในใจว่า เอาวะ อยากนั่งก็นั่งไป รำคาญละ เหนื่อยมากแล้วจริงๆ เราก็เลยปล่อยมันไปให้ตัวเองหลับไปอย่างนั้นเลย จนเวลาเช้ามืด แฟนลุกมาเขย่าตัวเราให้ตื่น บอกว่าใกล้จะถึงแล้วให้ลงมาเตรียมตัว เราเลยลงไปนั่งเตียงล่างกับแฟน และเล่าให้แฟนฟังว่าเราเจออะไรมาเมื่อคืน แฟนบอกเราว่า ตู้รถไฟพวกนี้จริงๆมันเก่ามาก เขาเอามาทำสีใหม่และใช้เรื่อยๆ ไม่รู้ว่าเคยผ่านอะไรมาบ้าง แต่ก็อย่างว่าค่ะ ตอนที่ขึ้นมาครั้งแรก เรายังคุยกับแฟนอยู่เลย ว่าทำไมรถไฟตู้นี้มันใหม่จัง ทำสีสมัยเอี่ยมเลย ปกติเราก็นั่งรถไฟตู้นอนกลับใต้กันบ่อยๆ แต่ก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลย ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยที่โดนแบบนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องเล่าใหม่ๆจากพวกเราค่ะ